ปาน ธนพร เข้ามาในวงการนี้ได้อย่างไร
มาจากการเป็นคนเบื้องหลังก่อน
อือหือ
ค่ะก็เป็นคอรัสเป็นไกด์อย่างเงี้ยค่ะ
ร้องเพลงแบบเจ็บๆเอาไว้เยอะ
ใช่ค่ะใช่
ใช่ไหม ชื่อเพลงเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของคุณปานเลยลองยกตัวอย่างมาดูชื่อเพลงกันนะขอเลวแค่นี้แค่ฟังเนี่ยคนก็อยากฟังแล้วแค่ว่าชื่อ
ขอเลวแค่นี้เรื่องง่ายๆนรกในใจหญิงร้ายชายเลวมันจะมีเพลงไส้ในที่อยู่ในนั้นเช่นมันจ้องจะเอา
จริงๆเอาชื่อเพลงแบบนี้มาโปรโมทเพลงก็ลำบาก
เราลำบาก
ตอนนั้นไม่ได้เลย
ต้องโดนโจมตีแน่
ค่ะ
ใช่ตอนนั้นไม่ได้เลยเนาะ
เราเก็บไว้ไส้ในอ่า
แล้วก็หลายครั้งที่กบวก็แบนด้วย
อ่ะแล้วถ้าสมมุติว่าปานจะต้องออกเพลงในปี สองพันยี่สิบ นี้
ค่ะ
ชื่อเพลงเจ็บๆของคุณปานอยากตั้งว่าอะไรบ้าง
เออ
อืมถ้าเธอเลิกล่า เลิกล่าเนี่ยครับ
เลิกล่าผู้ชาย
ใช่ผัวชาวบ้านคงปลอดภัย
เออ
โอ้ ไม่เร็วนะเฮ้ยเดี๋ยว
ถ้าเธอเลิกล่า
นักแต่งเพลงเขาดูดูอยู่เฮ้ยไอเดียนี้ดีเขาไปแต่งกันนะเออ
เออ เออ
อันนี้เบาๆ
อ่าฮะ
ต้องยืมมือโซเชียลมาช่วย
อ่ะ
เราแบบ soft ๆขอให้เธอทัวร์ลงขอให้เธอทัวร์ลง
ขอให้เธอทัวร์ลง
ทัวร์ลงเดี๋ยวนี้พี่เวลาแบบใครทำอะไรผิดนะในโซเชียลทัวร์ลง
อ
ไปกระหน่ำเขา
ื มอืมอืม
อ๋อเขาเรียกทัวร์ลง
เป็นศัพท์ใหม่วัยรุ่นเลยค่ะขอให้เธอทัวร์ลง
อืมอืม อ่ะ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 
อ่า
พี่เอ
ลำไยคนหลายใจ
ลำไยคนหลายใจ
ก็รำคาญไงรำคาญลำไยคือรำคาญไง
ลำไยมากหลายใจมากอะไรดีพี่ตั๊ก
คนอย่างเธอต้องเจออย่างฉันคนอย่างเธอต้องเจออย่างฉัน
โอ้เอาอย่างนี้ดีกว่าปานวันนี้ปานให้เกียรติมารายการของเราแล้วเนี่ยต้องมี
ค่ะ
featuring กัน
ค่ะ
วันนี้ก็เลยอยากให้ปานจับคู่กับใครสักคนหนึ่งอยากร้องกับใคร
ไปทางนู้นเลยค่ะ ไปทางนู้นเลยค่ะ
เบื่อดาวไหมเรียกกรรมการดีกว่าเจอรุ่นใหญ่กันดีกว่า
เราต้องร้องกับรุ่นใหญ่ค่ะ
รุ่นใหญ่นะ
รุ่นใหญ่ค่ะ
ใครดี
เอาพี่ตั๊กมันจะ
พี่ตั๊กครับ
เราก็อยากร้องกับพี่สาวเรา
โอ้โหนี่ดีว่าทั้งคู่เลยมาเลยมาเลยเพลงอะไรดีให้คุณตั๊กเลือกด้วย
เอางี้ได้ไหมคะขอร้องเพลงของแบบว่าเรียกว่าเป็นแบบเจ้าแม่ของพวกเราเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เป็นตัวแม่ของพวกเราเลยอีกทีหนึ่งคนนี้ค่ะ
ใคร
ตู
ค่ะ
พี่ตู่นันทิดาเพลงอะไรเพลงอะไร
ครับ เพลงนี้เขาก็ดังมากเนาะ
ดังมาก
เขียนไว้ข้างเตียง
เอ้าไม่เสียเวลาท่านผู้ชมดีกว่านะครับมาฟังคุณปานคุณตั๊ก featuring กันกับเขียนไว้ข้างเตียงครับ